สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งความบันเทิงไปกับ Love Novel Channel by นุชและนิยายรักเรื่อง เพลงรักเสน่ห์ร้อน วันนี้เสนอเป็นตอนที่ สิบสอง ค่ะ อยากฟังกันแล้วใช่ไหมคะ ไปติดตามรับฟังพร้อมกันได้เลยค่ะ บทที่ สิบสอง วันเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว ทั้งธัญญาและณัฐิชา ต่างก็โดนเมกินฝึกฝนอย่างหนัก ทั้งทางด้านการร้องเพลงและการเต้น จนเป็นที่พอใจของเขาและก็มาถึงวันที่พวกเธอจะต้องเข้าห้องอัด อินทัศน์แวะมาดูการทำงานในวันนั้นด้วยตัวเอง โดยกะว่าณัฐิชาอัดเสียงเสร็จเมื่อไหร่ เขาถึงจะกลับไปทำงานต่อ ณัฐิชาและธัญญาใช้เวลาอยู่ในห้องอัดนานหลายชั่วโมง กว่าที่เมคินและทีมงานจะพอใจ สำหรับธัญญานั้นไม่ประสบปัญหาเท่าไหร่ เพราะเพลงนี้เธอมาร้องแค่คอรัสให้ณัฐิชาเท่านั้น ในขณะที่ณัฐิชาต้องร้องซ้ำไปซ้ำมาอยู่หลายครั้ง เพราะเสียงร้องและอารมณ์ความรู้สึกของณัฐิชายังไม่ได้ตามที่เมคินต้องการ จึงต้องมีการทำซ้ำใหม่อยู่หลายหน กว่าที่จะได้ตามที่เมคินต้องการ ก็เล่นเอาณัฐิชาเหนื่อยล้าไปเหมือนกัน แต่เธอก็พยายามทำอย่างเต็มที่ เพราะรู้ดีว่าเมคินอยากให้ผลงานของเธอนั้นออกมาดีที่สุด สำหรับเพลงที่ธัญญาต้องร้องเป็นเมนหลักนั้น เธอได้เข้าห้องอัดเสียงเสร็จไปแล้วเมื่อสองวันก่อน และการทำงานในวันนั้นก็ไม่แตกต่างจากวันนี้เพราะเมคินได้สั่งให้ธัญญาร้องซ้ำไปซ้ำมาอยู่หลายสิบครั้ง กว่าจะพอใจกับผลงานของเธอ เมื่อณัฐิชาออกมาจากห้องอัด อินทัศน์ก็เดินตรงไปหา และถามด้วยความห่วงใยต่อหน้าทุกคน เหนื่อยมากไหมครับ ดื่มน้ำก่อนนะ เขายื่นขวดน้ำแร่ที่เตรียมไว้ให้เธอโดยเฉพาะ ณัฐิชารับไปดื่มอย่างกระหาย พร้อมเอ่ยปากขอบคุณ ใช้ได้แล้วใช่ไหมคะ หญิงสาวหันไปถามเมคิน ใช่ครับทีนี้ก็เหลือแต่การถ่าย เอ็ม วี แล้วก็หน้าปกซีดี ผมกะว่าจะให้พวกคุณสองคนถ่ายรูป เพื่อจัดทำอัลบั้มภาพที่จะใช้แจกในซีดีนี้ด้วย เรื่องรายละเอียดผมจะบอกพวกคุณอีกที จากนั้นต่างก็แยกย้ายกันไปทำงานในหน้าที่ของตนเอง มีเพียงเมคิน อินทัศน์ และสองสาวพัสเกิลเท่านั้น ที่จะต้องเป็นกรรมการตัดสินผู้ที่ผ่านการคัดเลือก ที่จะเข้ามาเป็นแดนเซอร์ให้กับพัสเกิล โดยงานนี้สองสาวจะยังไม่ปรากฏตัวให้ผู้ที่ผ่านการคัดเลือกเห็น แต่จะดูการแข่งขันรอบสุดท้ายนี้ผ่านทางหน้าจอทีวี การแข่งขันในครั้งนี้นับว่าดุเดือด เพราะนอกจากทุกคนที่เข้ารอบจะต้องแสดงให้กรรมการเห็น ถึงทักษะในการเต้นแล้ว พวกเขายังต้องแสดงถึงปฏิภาณและไหวพริบให้กรรมการดูอีกด้วย โจทย์ที่พวกเขาได้รับในวันนี้ก็คือ ให้เวลาหนึ่งชั่วโมงในการคิดท่าเต้นให้เข้ากับเพลงที่ทางทีมงานเป็นคนเลือกให้ ซึ่งเป็นเพลงที่พวกเขาไม่รู้ว่าเป็นเพลงของ Puzzle Girl ทุกคนพยายามกันอย่างหนัก สุดท้ายก็มาถึงการประชุมเพื่อลงคะแนนตัดสิน โดยได้เลือกแดนเซอร์ผู้ชายสี่คนและผู้หญิงสี่คน รวมทั้งหมดแปดคนด้วยกัน เมื่อได้รายชื่อแดนเซอร์ที่ต้องการแล้ว ก็ส่งต่อให้ครูที่ออกแบบท่าเต้นไปดำเนินการต่อ เมื่อทุกคนออกจากห้องประชุม ภายในห้องจึงเหลือเพียงผู้บริหารของบริษัท และสองสาวพัสโกเท่านั้น ในตอนนั้นเองธัญญาได้เสนอความคิดของตนเอง เธออยากทำเพลงสไตล์อินเดียที่มีการเต้นระบำหน้าท้อง และได้หันไปถามความเห็นของทุกคน ก็น่าสนใจดี ผมจะลองแต่งเพลงแนวนี้ให้พวกคุณเอง อินทัศตอบ ฉันเคยมีความคิดที่จะไปเจาะสะดือด้วยนะคะ ถ้าเป็นเรื่องนี้แล้วก็ ผมแนะนำให้คุณถามเมฆ เพราะเขาเคยทำมาก่อน คำตอบของอินทัศทำให้สองสาวตาโต เพราะไม่คิดว่าชายหนุ่มที่มีบุคลิกอย่างเมคินจะเคยทำเช่นนั้นมาก่อน จริงอย่างที่คุณทัศบอกหรือเปล่าคะเมฆ ธัญญาเรียกชื่ออีกฝ่ายอย่างสนิทสนม เมคินพยักหน้าแทนคำตอบ ขอฉันดูหน่อยได้ไหมคะ ธัญญาพูดพร้อมกับล้วงมือเข้าไปในเสื้อยืดที่เขาสวมใส่ เพื่อจะพิสูจน์คำพูดของเขา แต่เขาตีมือเธออย่างแรง โอ๊ย ฉันเจ็บนะ ตีซะแรงเลย เธอพูดพร้อมกับสะบัดมือข้างที่เพิ่งจะถูกตีอย่างแรง ฉันชักจะสงสัยซะแล้วสิว่าคุณเป็นผู้ชายที่ชอบเห็นความเจ็บปวดของคนอื่น แบบพวกซาดิสหรือเปล่า ถามจริงๆเถอะ เวลาที่คุณมีเซ็ก คุณต้องใช้อุปกรณ์เสริมประเภทโซ่แส้กุญแจมือบ้างหรือเปล่าคะ เมกินมองเธออย่างจะกินเลือดกินเนื้อ และเรียกชื่อเธอด้วยความโกรธ ธัญญา หญิงสาวยกมือขึ้นทั้งสองข้างบ่งบอกว่าเธอยอมแพ้ โอเค ฉันไม่พูดก็ได้ แต่ถ้าไม่เป็นความจริง ทำไมคุณจะต้องโกรธด้วยล่ะ เธอยังไม่วายพูดเหน็บเขา ในขณะที่ธัญญาพูดโต้ตอบเมคินอยู่นั้น อินทัศน์และณัฐิชา ก็พยายามอย่างยิ่งที่จะไม่หลุดหัวเราะออกมา ได้แต่หันมาสบตากัน ณัฐิชาทึ่งในความกล้าของธัญญา เธอไม่มีทีท่าว่าจะเกรงกลัวเมคินแม้แต่น้อย ในทางกลับกัน ธัญญากลับรู้สึกสนุกที่ได้พูดจาหยอกล้ออีกฝ่าย ธัญญารู้ดีว่าเมคินกำลังโกรธ แต่ก็อดไม่ได้ที่จะแกล้งเขา ฉันไม่ล้อคุณเล่นก็ได้ ต่อมฮาของคุณมันไม่ทำงานบ้างเลยเหรอคะ คุณยิ้มหรือหัวเราะดังๆบ้างไหมคะเมฆ ถ้าไม่เคย ต้องลองทำดูนะ แล้วคุณจะรู้ว่ามันสร้างเสน่ห์ให้คุณได้อย่างน่าประหลาด ถ้าคุณไม่เชื่อในสิ่งที่ฉันพูดแล้วก็ คุณก็ลองฝึกยิ้มหน้ากระจกดูนะคะ แล้วคุณจะรู้ว่าสิ่งที่ฉันพูดเป็นความจริง จากนั้นธัญญาก็หันไปถามณัฐิชาว่าเธอมีความคิดเห็นอย่างไรกับการเต้นระบำหน้าท้อง และถ้าต้องเต้นจริงๆ เธอกล้าทำเช่นนั้นหรือไม่ ถ้ามันเป็นงาน ฉันก็จะทำค่ะ คำตอบของอีกฝ่ายทำให้ธัญญายิ้มออกมาอย่างพึงพอใจ ฉันว่าทิชาจะต้องเต้นระบำออกมาสวยงามอย่างแน่นอน พวกคุณเห็นด้วยกับความคิดของฉันไหมคะ ฉันว่าพวกผู้ชายต้องชอบแน่ จริงของคุณธัญญา แต่ในเมฆอาจจะคิดไม่ตรงกับเรา คุณไปรู้ความคิดของคุณเมฆได้ยังไงคะณัฐิชาที่นั่งฟังอยู่นานหันไปถามอินทัศน์ด้วยความสงสัย ผมกับเมฆเป็นเพื่อนกันมานานแค่มองตาเมฆผมก็รู้แล้วว่าเขากำลังคิดอะไรอยู่ เมฆเป็นคนบ้างานถ้าเป็นเรื่องงานก็ว่าไปอย่างแต่ถ้าไม่เกี่ยวกับเรื่องงานแล้วแล้วก็ เขามักจะไม่ค่อยให้ความสนใจโดยเฉพาะเรื่องผู้หญิง คำตอบของอินทัศน์ทำให้ธัญญาชะโงกหน้าเข้าไปกระซิบถามเขาว่า เมคินเป็นผู้ชายประเภท boy love หรือว่าชายรักชายหรือเปล่า อินทัศน์จ้องมองสีหน้าที่จริงจังของธัญญายามที่เธอถามคำถามนี้เขาไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าเธอจะกล้าถามอะไรตรงๆแบบนี้ ทั้งที่ตัวปัญหาก็นั่งอยู่ในที่นี้ด้วยอินทัศน์ตอบคำถามของธัญญาด้วยรอยยิ้มขำเขายืนยันว่าเมคินเป็นผู้ชายที่ชอบมีความสัมพันธ์กับผู้หญิง ถึงแม้จะไม่บ่อยครั้งนักแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะเป็นพวกที่ชอบไม้ป่าเดียวกันอย่างที่ธัญญาเข้าใจแต่ของแบบนี้ฟังแค่คำพูดจากปากคนอื่นอาจจะไม่เพียงพอทางที่ดีควรจะค้นหาคำตอบเหล่านี้ด้วยตัวเอง จริงอย่างที่คุณทัศน์พูดของแบบนี้ฉันต้องพิสูจน์ด้วยตัวเองถึงจะหมดข้อสงสัย เมคินได้ยินการสนทนาของเขาและเธอแต่ก็ทำเป็นไม่สนใจ และยังคงทำหน้าเคร่งขรึมเหมือนเช่นเคยอีกทั้งยังคิดในใจว่าแม่คุณคิดได้ยังไงว่าเราเป็นเกย์แถมยังจะมาพิสูจน์ด้วยตัวเองอีก ระวังตัวให้ดีเถอะ ถ้าเมื่อไหร่ปล้ำเธอขึ้นมาจริงๆแล้วก็ จะมาร้องห่มร้องไห้ให้รำคาญใจไม่ได้นะ แต่เมื่อเมคินเห็นว่าธัญญายังไม่หยุดถามคำถามไร้สาระแบบนี้อีก เขาจึงต้องปรามเธอด้วยคำพูด หยุดเพ้อเจ้อได้แล้วธัญญาเพราะถ้ายังไม่หยุดพูดคุณจะเจ็บตัว เมคินพูดด้วยน้ำเสียงราวกับจะขู่ให้อีกฝ่ายกลัว ธัญญาเลือกที่จะทำตามความต้องการของเขาฉันหยุดพูดก็ได้แต่ที่หยุดไม่ใช่เพราะฉันกลัวคำขู่ของคุณหรอกนะเพียงแต่ว่าฉันเป็นห่วงคุณเกรงว่าคุณจะโกรธจนเส้นโลหิตในสมองแตกตายซะก่อน ถ้าเป็นแบบนั้นแล้วก็เสียดายแย่เลย เพราะฉันยังไม่ได้คำตอบเลยว่าตกลงคุณเป็นเกย์หรือเปล่า ฉันคงต้องกลับไปคิดก่อนว่าจะพิสูจน์คุณด้วยวิธีไหนดีพูดจบก็ชวนณัฐิชาไปเปลี่ยนเสื้อผ้าปล่อยให้สองหนุ่มนั่งปรึกษากันต่อเรื่องงานในระหว่างที่เปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่นั้นสองสาวตกลงกันว่าจะกลับไปว่ายน้ำด้วยกันที่คอนโดเพื่อเป็นการผ่อนคลายความเครียด แต่จะแวะไปซื้อชุดว่ายน้ำใหม่ที่ห้างสรรพสินค้าชื่อดังก่อนที่จะกลับที่พัก หลังจากนั้นเพียงครึ่งชั่วโมงณัฐิชาและธัญญาก็เดินเลือกชุดว่ายน้ำอยู่ที่ห้างดังย่านสยามสแควร์ ณัฐิชารู้สึกว่าเวลาที่เธอและธัญญาเดินไปตรงไหนก็จะมีแต่คนมองตามเกือบตลอดเวลาจนเธอเองรู้สึกขัดเขิน เพราะไม่ชินกับสถานการณ์แบบนี้ผิดกับธัญญาที่เธอสามารถรับมือกับสถานการณ์เช่นนี้ได้ดีกว่าเธอ ณัฐิชามักจะเห็นธัญญายิ้มร่าเริงให้คนรอบข้างเสมอ นั่นคงจะเป็นเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งของธัญญาหญิงสาวคิดว่าทุกครั้งที่ธัญญายิ้ม ไม่ว่าจะยิ้มให้ผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตามพวกเขาเหมือนกับต้องมนต์สะกดของธัญญาจนไม่สามารถละสายตาไปจากเธอทั้งที่เธอไม่ได้ทำอะไรนอกจากยิ้มเท่านั้น แต่ณัฐิชาหารู้ไม่ว่ารอยยิ้มอ่อนหวานไร้เดียงสาของเธอก็สามารถสะกดผู้คนรอบข้างราวกับต้องมนตราได้เช่นเดียวกับธัญญาก่อนที่พวกเธอจะเดินออกจากห้างสรรพสินค้านั้น ทั้งคู่เห็นชายหญิงคู่หนึ่งซึ่งน่าจะเป็นแฟนกันเดินตรงมา ผู้ชายคนดังกล่าวมองมาที่เธอและธัญญาในขณะที่ผู้หญิงเองก็มองไล่ไปตามสายตาของเขาพอรู้ว่าเขามองผู้หญิงอื่นแบบตะลึงในความสวยเธอก็รีบตีแขนแฟนหนุ่มข้างตัวอย่างแรงเป็นการเตือนสติ ชายคนนั้นรู้สึกตัวหันมาทำหน้าเขินที่เขาเสียมารยาทมองสาวอื่นนานขนาดนั้น และหันไปยิ้ม ราวกับจะขอโทษแฟนสาวของตนเอง ธัญญาและณัฐิชาเดินสวนกับพวกเขาเหมือนกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่เมื่อเดินเลยหนุ่มสาวคู่นั้นมาแล้วพวกเธอก็พากันหัวเราะขบขันกับกิริยาท่าทางน่ารักน่ารักของสองหนุ่มสาวที่เพิ่งจะเดินสวนกัน ธัญญาดูเหมือนคุณจะชินนะคะที่ไม่ว่าจะเดินไปไหนหรือทำอะไรก็จะมีแต่สายตาของผู้คนมองตามด้วยสายตาชื่นชม คุณไม่ชินเหรอคะทิชา ใช่ค่ะฉันมักจะรู้สึกขัดเขินเวลาที่มีคนมองตามแบบนี้ คุณคงจะต้องฝึกทำให้ชินซะแล้วล่ะค่ะ ทำไมเหรอคะ ณัฐิชาถามด้วยสายตาไม่ค่อยเข้าใจความหมายของอีกฝ่าย ก็เพราะว่าถ้าผลงานของเราออกสู่สายตาประชาชนเมื่อไหร่เมื่อนั้นเราอาจจะต้องสูญเสียความเป็นส่วนตัวไปแต่ไม่ต้องวิตกกังวลมากไปหรอกนะคะ เราก็แค่เป็นตัวของตัวเราเองให้มากที่สุดก็พอค่ะ ฉันยังไม่ค่อยชิน สักพักก็คงจะดีขึ้นเองละค่ะ ทั้งสองสาวชวนกันกลับที่พักเพื่อที่จะไปว่ายน้ำโดยธัญญาพาณัฐิชาขึ้นไปเปลี่ยนชุดว่ายน้ำที่ห้องพักของตนและยังบอกอีกฝ่ายว่าห้องพักของเมคินอยู่ตรงข้ามกับห้องพักของเธอเมื่อเปลี่ยนชุดว่ายน้ำเสร็จแล้วทั้งคู่ก็มานั่งทาครีมกันแดดอยู่ที่ม้านั่งริมสระว่ายน้ำ ในช่วงจังหวะนั้นเองธัญญาก็หันมาชวนณัฐิชาคุย หญิงสาวได้ถามคำถามสำคัญบางอย่างกับณัฐิชา ทิชาคุณรู้ไหมคะว่าคุณทัชชอบคุณ ณัฐิชาพยักหน้าแทนคำตอบทำให้ธัญญาถามต่อ แล้วคุณรู้สึกยังไงกับคุณทัศน์คะ ฉันก็บอกความรู้สึกของตัวเองไม่ถูกเหมือนกันค่ะ รู้แต่ว่าเขาดีกับฉันมาก คอยดูแลเอาใจใส่ฉันตลอดเวลา และมักจะชอบเอาเปรียบฉันทุกครั้งที่เขามีโอกาส แต่ที่แน่ๆคือ ฉันไม่ได้รู้สึกรังเกียจสัมผัสของเขา เวลาที่เขาเข้ามานัวเนียอยู่ใกล้ๆ มาดของนายพรานหนุ่ม เวลาจะล่าเนื้อก็มักเป็นแบบนี้ ธัญญาพูดพร้อมรอยยิ้มที่สดใส ปกติคุณเจอคนประเภทนี้บ่อยเหรอคะ ก็มีบ้างค่ะ แต่ฉันว่าคุณทัศน์ก็ดูจริงใจกับคุณนะคะ ฉันไม่ค่อยจะแน่ใจนักหรอกค่ะ แต่ฉันเชื่อสายตาของตัวเองค่ะว่า คุณทัศน์เขาชอบคุณจริงๆ คุณเคยสังเกตสายตาของเขา เวลาที่เขามองคุณบ้างไหมคะ มันเป็นสายตาที่ใครก็ตามที่ได้พบเห็น เป็นต้องใจละลายเลย นี่ละมั้งเสน่ห์ของเขานะคะ แล้วหนุ่มอีกคนล่ะคะ เมฆน่ะเหรอคะ เขาหล่อล่ำโดนใจฉันมากเลยค่ะ เจอกับเขาครั้งแรก ฉันก็ปิ๊งเลยนะคะ คนอะไรไม่รู้ ทั้งหล่อ ทั้งหุ่นดี พอฉันเอ่ยปากชมเขาตรงๆ เขาถึงกับเขินอายจนหน้าแดง แทนที่จะเป็นเรา นี่ใช่ไหมคะ สาเหตุที่ทำให้คุณชอบถึงเนื้อถึงตัวเขาบ่อยๆ ใช่ค่ะ ฉันไม่ค่อยเจอผู้ชายขี้อายแบบเขาบ่อยนักหรอกนะคะ ในตอนแรก ฉันคิดว่าเขาเป็นศิลปินร่วมค่าย แต่มารู้ทีหลังว่าเขาทำหน้าที่เป็นผู้จัดการส่วนตัวของศิลปิน คุณดูเป็นคนเปิดเผยดีนะคะ มันเป็นบุคลิกของฉันค่ะ เหมือนอย่างที่คุณเป็นคนขี้อาย และขอบอกว่าอันนี้คือเสน่ห์ของคุณ ผู้ชายบางคนก็กลัวบุคลิกแบบนี้ของฉันนะคะ เมฆก็คือหนึ่งในนั้นค่ะ ในช่วงจังหวะนั้นเองที่โทรศัพท์มือถือของณัฐิชาดังขึ้น หญิงสาวเอื้อมมือไปหยิบมากดรับสาย ทิชา นี่ผมเองนะ หญิงสาวรู้ดีว่าใครเป็นคนโทรมาหาตน จะมีผู้ชายคนไหนที่โทรมาหาเธอนอกจากเขา แต่เธอแกล้งถามกลับไปว่า ผมเองนี่ใครกันล่ะคะ ผมอินทัศน์สุดที่รักของคุณไงครับ ขี้ตู่จังเลยนะคะ โทรมาหาฉันมีธุระอะไรหรือเปล่าคะ ผมแค่จะบอกคุณว่าผมคิดถึงคุณ คิดถึงมากจนทนเก็บไว้ไม่ไหว ก็เลยต้องโทรมาหาคุณ เพียงแค่ผมได้ยินเสียงสดใสล่าเริงของคุณ ก็ทำให้ผมมีกำลังใจทำงานต่อ และหายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้ง ว่าแต่ตอนนี้คุณอยู่ที่ไหน ฉันกับธัญญาอยู่ที่สระว่ายน้ำของคอนโดค่ะ เราลงมาว่ายน้ำเพื่อผ่อนคลายความตึงเครียด คุณทัศน์คะ วันนี้ฉันขออู้ไม่ทำอาหารเย็นสักวันได้ไหมคะ เรื่องนั้นคุณไม่ต้องเป็นห่วงหรอกครับ พวกคุณว่ายน้ำกันให้สนุกเถอะ เดี๋ยวผมจะเป็นคนแวะซื้ออาหารกลับไปเผื่อพวกคุณเอง ขอบคุณค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ ธัญญากับฉันจะลงไปว่ายน้ำ โอเคครับ ธัญญาได้ยินณัฐิชาคุยโทรศัพท์พอเธอวางสายก็เลยเอ่ยถาม คุณทัศน์โทรมาเหรอคะ ใช่ค่ะถามว่าฉันอยู่ที่ไหนก็เลยบอกไปว่าเรากำลังว่ายน้ำกันเขายังบอกอีกว่าจะรับหน้าที่หาเสบียงมื้อเย็นมาฝากพวกเราค่ะ จากนั้น ทั้งคู่ก็ชวนกันเดินลงสระว่ายน้ำ ธัญญาอยู่ในชุดว่ายน้ำทูพีซสีส้มสดส่วนณัฐิชาอยู่ในชุดทูพีซสีฟ้าสดใสสองสาวว่ายน้ำกันอย่างสนุกสนานเพลิดเพลินโดยไม่รู้ตัวเลยว่าไม่ได้ว่ายน้ำอยู่ด้วยกันตามลำพังแต่มีชายหนุ่มหน้าตาดียืนมองอยู่อีกคน อินทัศน์เห็นถึงความสนิทสนมของธัญญาและณัฐิชาแล้วก็อดที่จะรู้สึกอิจฉาไม่ได้เพราะณัฐิชาดูจะปล่อยตัวตามสบายเวลาอยู่กับธัญญาไม่เหมือนกับตอนที่เธออยู่กับเขา ดูเธอจะระวังตัวอยู่เสมอสงสัยกลัวโดนเขาปล้ำ ใครเป็นคนเลือกชุดว่ายน้ำให้เธอนะดูสวยหวานสมส่วนไม่ว่าจะเป็นส่วนโค้งหรือส่วนเว้าก็ดูน่ามองธัญญาเองก็เซ็กซี่ใช่ย่อยเสียดายที่เพื่อนรักของเขาไม่มีโอกาสได้มาเห็นถ้าเมคินได้มาเห็นแบบนี้แล้วยังโง่ปล่อยให้ธัญญาหลุดมือไปแล้วก็ไม่รู้ว่าจะพูดคำไหนดีเมื่อเขาสังเกตเห็นณัฐิชาออกอาการเหนื่อยจึงเดินมายืนข้างสระว่ายน้ำพร้อมกับตะโกนถาม เหนื่อยกันหรือยังครับสาวๆธัญญาโบกมือทักทายอินทัศน์ก่อนที่จะหันไปพูดกับณัฐิชา คุณจะขึ้นไปพักก่อนก็ได้นะคะ ก็ดีเหมือนกันเพราะฉันก็เริ่มรู้สึกเหนื่อย หญิงสาวว่ายกลับไปที่ขอบสระในขณะที่อินทัศน์เดินไปหยิบผ้าเช็ดตัวสีขาวผืนใหญ่มากางไว้ตรงหน้าเธอณัฐิชาสะกดกลั้นความเขินอายปีนขึ้นไปบนขอบสระอินทัศน์ก็เอาใจเธอด้วยการเอาผ้าเช็ดตัวไปคลุมให้เธอจากทางด้านหลัง และก็กอดเธอไว้แบบนั้นไม่ยอมปล่อยณัฐิชารู้สึกถึงความไม่เหมาะสมจึงพูดห้ามปรามเขาปล่อยฉันสิคะมากอดฉันไว้ทำไมไม่อายคนอื่นบ้างหรือไงคะปล่อยค่ะฉันอึดอัดนะ อินทัศน์ยอมปล่อยเธอให้เป็นอิสระแต่ก็ยังไม่วายบ่นให้เธอได้ยิน ผมไม่เห็นว่าที่นี่จะมีคนอื่นเลยมีแต่คนกันเองทั้งนั้น จากนั้นก็ชวนให้ณัฐิชาลองกินแซนด์วิชเจ้าอร่อยที่เขาแวะซื้อมาฝาก กินแซนด์วิชหน่อยนะครับเจ้านี้เขาทำอร่อยผมตั้งใจแวะไปซื้อมาฝากพวกคุณเพราะเกรงว่าพวกคุณจะหิว หญิงสาวรับแซนด์วิชที่เขายื่นมาให้มากิน และยังมีน้ำใจหยิบแซนด์วิชในจานยื่นให้เขาอินทัศน์ไม่รับแซนด์วิชชิ้นนั้นจากเธอ แต่เอื้อมไปกุมมือข้างที่เธอกำลังถือแซนด์วิชที่กัดไปแล้วหนึ่งคำนั้นไว้พร้อมกับบอกว่าผมอยากกินชิ้นนี้ ณัฐิชาจึงยื่นแซนด์วิชชิ้นนั้นใส่มือเขาอินทัศน์กัดแซนด์วิชชิ้นนั้นทันทีโดยไม่รังเกียจอืมอร่อยจัง หญิงสาวเองรู้สึกขัดเขินที่เขากินแซนด์วิชชิ้นนั้นของเธอโดยไม่มีทีท่ารังเกียจแถมยังเอาไปกินต่อหน้าต่อตาทั้งคู่กินกันไปคุยกันไปด้วยเรื่องจิปาถะ ธัญญาดูเป็นคน hyper นะคะเธอไม่เคยอยู่นิ่งเฉยและมักจะสรรหากิจกรรมมาทำตลอดเวลา ใช่ครับ แต่ว่าผมกลับชอบคุณมากกว่า ณัฐิชาหันไปส่งสายตาดุใส่เขาที่มักจะพูดจาเฉยๆออกนอกเรื่อง ให้เธอรู้สึกเขินอายอยู่เรื่อย ผมถึงบอกคุณว่าเขาเหมาะกับในเมฆไงครับ ความสดใสร่าเริงของธัญญา น่าจะทำให้เพื่อนของผมหันกลับมาใช้ชีวิตในแบบที่คนปกติเขาทำกัน คุณแน่ใจเหรอคะว่าคุณเมฆจะเห็นด้วยกับความคิดของคุณ ผมเองก็ไม่แน่ใจนักหรอกว่าเมฆจะคิดแบบเดียวกันกับผมไหม แต่สิ่งหนึ่งที่ผมรับรู้ได้คือเมฆชอบธัญญา เพียงแต่เขาเลือกที่จะปิดกั้นความรู้สึกของตัวเองเอาไว้ และแสดงออกในทางตรงกันข้าม ทำไมคุณเมฆต้องทำแบบนั้นด้วยคะ ธัญญาถาม เพราะเธอไม่เข้าใจในสิ่งที่อินทัศน์พูด คุณเคยได้ยินสำนวนไทยที่ว่า สมภารไม่กินไก่วัดไหมทิชา หญิงสาวพยักหน้าแทนคำตอบ คุณเข้าใจความหมายของมันใช่ไหม ณัฐิชาพยักหน้าอีกครั้ง การวางตัวที่ผ่านมาของเมฆก็เป็นแบบนั้น ดังนั้นเพื่อนของผมจึงกลัวว่า ถ้าคนในบริษัทรู้ว่าเขาสนใจธัญญาแล้วแล้วก็ มันจะทำให้เสียการปกครองและขาดความน่าเชื่อถือในตัวเขา ด้วยเหตุผลนี้ เมฆจึงเลือกที่จะปิดกั้นความรู้สึกของตนเอง และแสดงออกในทางตรงกันข้าม แต่ผมรู้ดีว่าการแสดงออกของธัญญาทำให้หัวใจของเมฆสั่นไหวได้ คุณกำลังจะบอกว่า คุณเมฆก็สนใจธัญญาเหมือนกันเหรอคะ ใช่ ผมเองก็พยายามเตือนเขาหลายครั้ง ว่าให้เขาฟังสิ่งที่หัวใจตัวเองต้องการ เพราะมันไม่ใช่เรื่องเสียหายอะไร กับการที่เราจะรักศิลปินในบริษัท แต่ในเมฆไม่เชื่อคำแนะนำของผม เขาเลือกที่จะปิดบังความรู้สึกของตนเองเอาไว้ และเชื่อว่าการกระทำเช่นนั้น จะทำให้เขาปกครองทุกคนในบริษัทได้เหมือนเช่นที่ผ่านมา แต่คุณรู้ไหม ผมว่าอีกไม่นาน เมฆจะต้องคิดเหมือนผม ดูคุณจะมั่นใจเหลือเกินนะคะ แน่นอน ใครจะกล้าปฏิเสธผู้หญิงที่ทั้งสวย ทั้งเก่งอย่างธัญญาได้ ยกเว้นแต่ว่าผู้ชายคนนั้นมีคนรู้ใจอยู่แล้ว ถ้าเป็นแบบนั้นได้ก็ดีค่ะ ฉันจะไปว่ายน้ำต่อนะคะ ณัฐิชาเดินกลับลงไปว่ายน้ำต่อ ในขณะนั้นเอง อินทัศน์คิดอะไรบางอย่างได้ เขาจึงหยิบโทรศัพท์มือถือโทรหาเพื่อนรัก เมกินกดรับสายไวทันใจ นายมีอะไร ถ้าจะโทรมากวนประสาทกันแล้วก็ รีบวางสายไปได้เลย ฉันกำลังยุ่ง คงจะไม่มีเวลามาฟังเรื่องไร้สาระของนายหรอก ฉันแค่จะโทรมาบอกนายว่า วันนี้ธัญญากับทิชาลงไปว่ายน้ำด้วยกัน แล้วไง ฉันไม่เห็นว่ามันจะผิดปกติตรงไหน ก็ไม่มีอะไรผิดปกติหรอก แค่จะบอกนายว่า พวกเธอใส่ชุดว่ายน้ำทูพีซที่สุดแสนจะเซ็กซี่ ที่สำคัญ ผู้ชายที่กำลังว่ายน้ำอยู่ด้วย ต่างก็จ้องมองเธอตาไม่กระพริบ รวมนายด้วยล่ะสิ ก็ของมันน่ามอง โดยเฉพาะธัญญา เธอสวยเซ็กซี่บาดใจ ชนิดที่หนุ่มๆมองกันไม่วางตาเลย ถ้านายจะพูดเรื่องแค่นี้แล้วก็ฉันจะวางสายแล้วนะ เมคินพูดห้วนๆและรู้สึกหงุดหงิดที่อินทัศบอกว่ายีตัวร้ายของเขาใส่ชุดว่ายน้ำทูพีซไปว่ายน้ำยั่วผู้ชาย อินทัศยิ้มอยู่คนเดียวที่แผนวางหมากให้เพื่อนรักของเขาออกอาการหึงหวงธัญญานั้นเป็นผลสำเร็จโอเคฉันไม่รบกวนนายแล้วเชิญนายทำงานต่อให้สบายเลย อินทัศไม่รอให้เมคินพูดอะไรเพราะพอเขาพูดจบก็วางสายทันทีแล้วก็เป็นช่วงจังหวะที่ณัฐิชาและธัญญาขึ้นมาจากสระว่ายน้ำพอดีทั้งสามคนชวนกันกลับขึ้นไปบนห้องพัก อินทัศและณัฐิชาชวนธัญญามากินอาหารเย็นร่วมกันซึ่งอีกฝ่ายก็ไม่ปฏิเสธ แต่ขอตัวไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าให้เรียบร้อยก่อนโดยที่ทั้งสามคนไม่มีโอกาสรู้เลยว่าเมกินหงุดหงิดมากมายกับสิ่งที่เขาได้รับรู้จากเพื่อนรักของเขาจนไม่สามารถนั่งทำงานต่อไปได้ เขาจึงรีบกลับที่พักอย่างเร่งด่วน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามค่ะและกลับมาพบกับความสนุกและความบันเทิงแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ Love Novel Channel by นุชคงต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีค่ะ